ละค่ะ วันนี้มาพบกับมี่แมวน้อยเขินเวหาหรือแมวบินนะคะ ก็จะมาเล่นเกมเกรียน ภาค 6 น่าจะเป็นภาคต่อๆกันมานะ เริ่มกันเลยดีกว่า เสียง <laughs> มา แล้วมันเข้ามาแล้วขโมยพิซซ่าเราไป แล้วก็เตะเราออก อะไร ต้องขี้ขี้ขี้เอา อะไรอ่ะ เอ๊ะ เราจะทำยังไง not เหรอ ต้องเรียกรถพยาบาลมาไหม เต้น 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 คืออะไร คืออะไร ผ่านเฉย อะ อะไรอ่ะ เอ๊ะ ฮะ ถอดหัวมาได้ด้วย อะไร กดลาได้ไหม เฮ้ย ฮะ โอเค ได้ไปละ ไปไกลๆเลย โอเค ไปมาที่เดียวผ่านเลย เพิ่งเห็นหมานะ เฮ้อ อ้าว ทำไมอะ ทำไมไม่ผ่าน คลิกอะไร ทำไมไม่ผ่าน เอ๊ะ มีอะไรไหม เฮ้ย กดมา อะไร ที่มันทำไม่ได้ กดคลิก เลือกสิ่งของได้นี่ โทรเรียกรถพยาบาลด่วน มีผู้บาดเจ็บหลายราย อึ๊บ อ่ะแล้วเราทำไง ฮะ เวียงเวียงเวียง เวียง ทาซาน ทาซาน เด้งเด้งเด้ง เอื้อ เราก็ผ่านไปอย่างง่ายดาย ฮะ ฮะ แดกไปแดกไป แดกไป แล้วก็ เนี่ยไม่ชนด้วย โอเคนี่คือข้อดีของการดื่มเหล้าใช่ไหม อะไร เอ๊ะ มีแค่10ด่านเองเหรอ อ๋อ แต่ถ้าใครอยากเล่นเพิ่มอีกก็ ใน App Store และ Google Play นะคะ วันนี้ มี่ก็ขอ บ๊ายบายคราวหน้าเดี๋ยวจะไปตะลุยเกมไหนก็ติดตามด้วยนะมี่ บ๊ายบาย